สำหรับวันนี้ราคารับซื้อน้ำมันพืชเก่ามีการปรับราคาขึ้นเดี๋ยวผมรีบมาแจ้งข่าวดีให้ทุกท่านทราบครับ สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการครับวันนี้มาอัปเดตราคารับซื้อน้ำมันพืชกันครับ น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าห้ามเททิ้งเด็ดขาดผมอยากขอให้ลูกค้านะครับช่วยทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขและทำการกรอกใส่ขวดใส่แกลลอนมาได้เลยครับวันนี้น้ำมันพืชนะครับถ้ากรอกมาแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ25 บาทครับต่อมาครับถ้าอยากขายได้แพงขึ้นผมแนะนำให้ลูกค้ากรอกใส่ปี๊บมาครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บวันนี้รับซื้ออยู่ที่ปี๊บละ470 บาทครับสำหรับปี๊บใส่น้ำมันพืชนะครับผมขอเป็นปี๊บสวยๆแบบนี้และที่สำคัญนะครับบริเวณปากปี๊บผมขอไม่เจาะปากมาแบบนี้นะครับสามารถใส่มาได้เลยย้ำอีกทีนึงนะครับจะอยู่ที่ปี๊บละ470 บาทครับ สำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ